คือเราทำเป็นแบบเสื้อยืดผลิตทีแบบหลายร้อยตัว มีจังหวะหนึ่งที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเราบอกซื้อๆไปเถอะตัวละสามสี่ร้อยเดี๋ยวใส่ครั้งเดียวก็ทิ้งละ ก็เลยเปลี่ยนออกมาเป็นเสื้อผ้าโลก อยากทำเสื้อผ้ารักโลกให้มันสนุกขึ้นเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ยอดแสนก็ประมาณหลักล้านค่ะ ตอนเริ่ม She Knows เป็น fast fashion เลย คือเราทำเป็นแบบเสื้อยืดผลิตทีแบบหลายร้อยตัว แล้วขายดีมาก มีจังหวะหนึ่งที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเราบอกซื้อๆไปเถอะตัวละสามสี่ร้อยเดี๋ยวใส่ครั้งเดียวก็ทิ้งละ แล้วเราก็เลยแบบคิดในหัวว่าแล้วนี่ก็เป็นขยะปะ ก็เลยหันไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าหมดล็อตนี้ไม่ทำแล้วนะ มันรู้สึกแย่ ก็เลยบอกเพื่อนบอกว่าหลังจากนี้เปลี่ยนออกมาเป็นเสื้อผ้าโลก อยากทำเสื้อผ้ารักโลกให้มันสนุกขึ้นเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ตอนแรกที่เริ่มแบรนด์นะแค่วาดรูปเสื้อยืดเลย แล้วก็เอาไปส่งที่บ้านช่างแล้วบอกพี่คะช่วยทำเสื้อตัวนี้ให้หน่อย ผลิตเสื้อผ้าที่เราอยากใส่ออกมา โดยหวังว่าลูกค้าจะชอบเหมือนกับเรา ไม่รู้เรื่อง pattern ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ที่สำคัญมากๆในการเป็นเจ้าของธุรกิจคือเราต้องรับฟัง ไม่รู้ต้องถาม ต้องคอยเรียนรู้ skill ใหม่ๆตลอดเวลา และพร้อมที่จะเปลี่ยน ตอนนั้นเทรนด์รักโลกไม่ได้ mass ขนาดนี้ คนก็ไม่ได้ willing ที่จะจ่ายราคาที่สูงขึ้นสำหรับเสื้อผ้ารักโลก วิธีแก้ปัญหาเราลดราคามาให้ราคาเท่ากับเสื้อผ้าชิ้นอื่นในท้องตลาดเลย แต่ที่ได้เพิ่มจาก She Knows คือความรักโลกของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกำไรเซนอะจะน้อยกว่าแบรนด์อื่น แต่เซนรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่ถูกต้องและเป็นธุรกิจที่ต้องทำและน่าทำ สโลแกนของ She Knows คือ greener fashion for all ไม่ใช้คำว่า green เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียวที่สุด greener ก็คือเขียวกว่าคนอื่นๆ ทุกกระบวนการผลิตก็คือเราคิดมาแล้วว่าต้องส่งผลกระทบต่อโลกน้อย for all เนี่ยก็คือ She Knows มีไซส์กางเกงตั้งแต่ เอว ยี่สิบสาม จนถึง สี่สิบสี่ นิ้ว เราอยากออกแบบเสื้อผ้ามาให้ผู้หญิงธรรมดาก็ใส่สวย เรายอมกำไรบาง แต่ลูกค้ายอมที่จะซื้อและได้ของเราไปแล้วประทับใจแล้วใส่ได้นาน อันนี้คือ sustainable fashion สำหรับเราค่ะ จุดพลิกน่าจะอยู่ตอนที่เรารู้แล้วว่าสินค้าของเรา ลูกค้าชอบดีไซน์ แล้วก็คุณภาพของเรารีวิวปากต่อปาก จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เรากล้าที่จะลงทุนเพิ่ม เริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ไปจนถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ขายดีที่สุดของเราจะเป็น knitwear ซึ่งก็กำลังทยอยเปลี่ยนเป็น organic cotton ทั้งหมด ยอดแสนก็ประมาณหลักล้านค่ะ เสื้อผ้าของเราคอนเซ็ปต์รักโลกพยายามจะ educate ลูกค้า แล้วก็ทำดีไซน์ทำ branding ออกมาให้เป๊ะที่สุด แล้วก็ในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี วัสดุรักโลกใหม่ๆ ทำสินค้าที่ตัวคุณเองจะซื้อ ผลิตออกมาแบบนี้ราคานี้เป็น you you ซื้อไหม สินค้าตัวแรกไม่มีทาง perfect อยู่แล้วอะแต่ถ้ารอแล้วไม่ทำอะก็จะไม่ได้ทำไปเรื่อยๆ ที่ She Knows มาได้ถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเรากล้าที่จะทำ พอทำปุ๊บ fail ก็แค่แก้ แล้วก็ไปต่อ เพราะถ้าเกิดสินค้าเซนจะต้องรักโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแบรนด์เซนจะต้อง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเลยที่มันจะได้ทำสักที